นี่เรามาดูไฮไลท์ในวันฝนตกอีกสักคันหนึ่งดีกว่าครับกับ Hilux VIGO คันนี้นะครับนี่ทรงหล่อๆคันนี้เลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านในก็จะมีนี่เลยพวงมาลัยนะครับ หัวเกียร์นะครับพวงมาลัยคอบาง Nardi ก้าน14 นิ้วเดินด้ายแดงขาวแบบนี้นะครับผมจับกระชับมือเป็นหนัง PU แท้นะครับตัวนี้นะแล้วก็มี ZD ตัวนี้นะครับผม CAG นะตัวนี้ 3,700 บาทนะครับตัวนี้สามารถอ่านค่าได้มากกว่า 40 ค่านะฮะแล้วก็ลบโค้ดได้นะครับลบโค้ด auto ได้นะครับผมวิเคราะห์อาการรถได้ทั้งหมดเลยนะครับและ ก็มีเจ้าสาวนะครับผมเจ้าสาวคู่นี้นะครับผมบรายวอก้าตัวนี้นะครับสีดำนะครับผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยฟองน้ำฉีกขึ้นรูปนะครับปีกกระชับแน่นอนนะครับเวลานั่งอุ้มไหล่ได้นะครับสัตว์โค้งซ้ายโค้งขวาไม่มีหลุดจากตัวเบาะนะครับผมปักหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะครับผมถ่ายให้ดูหน่อยนะครับมองมาจากด้านหลังทะลุถ้าเป็นฟิล์มใสเข้ามานี่หล่อแน่นอนนะครับเพราะว่าปักหน้าหลังนะบายวอก้าตัวนี้นะครับที่พร้อมรางตรงรุ่นแบบนี้หล่อๆกันไปเลยครับนอกจากนั้นด้านในมีอะไรอีกครับมีชุดโปรคัมซีครับนี่ หล่อๆแบบนี้ครับเจาะรูแบบเป๊ะๆแบบนี้นะครับค้ำซีลในรถนะครับนอกจากเท่แล้วก็ยังช่วยพยุงตัวรถไม่คงเคงเวลาที่หักเลี้ยวหนักๆด้วยนะครับผมนี่คันนี้จัดเต็มมาเลยสายบันเทิงแน่นอนนะครับนี่ลำโพงเต็มระบบนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับเพื่อจัดทรงล้อ จัด fitment ให้ออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับสองข้างใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ล้นนิดๆนะครับผมวัยรุ่นชอบนะทรงนี้นะครับผมแล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนไปด้วย นะฮะตรงนี้นะ หลายรายการเลยทีเดียวครับสำหรับ VIGO คันนี้ครับหล่อจริงๆครับหล่อจริงๆยังไงฝากกันไปด้วยครับบอกแล้วว่ามา TOD มาที่เดียวครบจบทุกอย่างเลยนะครับผมยังไงฝากกันไปด้วยนะครับผมกับทีมงาน TOD Modify by ของแต่งวัยรุ่นนะครับหรือว่า TOD Service Mind นะครับผมสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าไปใช้บริการได้เลยครับ3สาขานะครับระยองบ้านฉางปลวกแดงนะครับผมมีให้บริการทุกอย่างแบบนี้เลยเหมือนกันทุกสาขาเลยนะครับอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาก็สั่งไปติดตั้งเองได้มีคลิปวิดีโอการติดตั้งให้ทุกอย่างเลยครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ